สวัสดีครับ ทุกชีวิตที่ประสบภัยจากรถ จะได้รับสิทธิคุ้มครองตามกฎหมาย แต่รู้ไหมครับว่าถ้าหากรถที่เกิดอุบัติเหตุนั้นไม่มีพรบหรือไม่ทำประกันไว้ ผู้ประสบภัยยังจะคงได้รับค่ารักษาพยาบาลจากประกันหรือไม่
ข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปจำนวนอุบัติเหตุจราจรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่ามีอุบัติเหตุทั้งหมดจำนวน เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง โดยยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือรถจักรยานยนต์จำนวน หกหมื่นสองพันยี่สิบสอง คัน หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบ ซึ่งอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทและคึกคะนอง ตัวเลขที่น่าสนใจคือในประเทศไทยมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์สูงถึง สิบแปด ล้านคัน แต่รถที่ทำประกันภัยมีเพียง สิบสี่ ล้านคันเท่านั้น และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถกว่า สี่ ล้านคันที่ไม่ได้ทำประกันภัยเกิดอุบัติเหตุ ทุกๆเสียงโครมที่เกิดขึ้นหลายชีวิตต้องถึงจุดจบก่อนวัยอันควรหรือไม่ก็ต้องพิการไปตลอดชีวิต และผู้ประสบภัยจำนวนไม่น้อยไม่ได้รับการเยียวยาเพราะคิดว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุไม่มีพรบจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แต่ความจริงแล้วแม้รถที่ประสบอุบัติเหตุจะไม่ได้ทำพรบแต่เพื่อการเยียวยาร่างกายและชีวิตตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถได้จัดตั้งกองทุนประกันภัยขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและทำหน้าที่สำรองจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยไปก่อนเพื่อความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที โดยขั้นตอนการยื่นคำร้องและวงเงินชดเชยนั้นจะไม่แตกต่างจากรถที่ทำพรบทั่วไป แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าของรถที่ประสบอุบัติเหตุต้องชดใช้ค่าเสียหายคืนให้กับกองทุนประกันภัย
สำหรับในกรณีที่รถไม่มีประกันภัยนั้นนะครับมีข้อที่ควรสังวรไว้อย่างนึงนะครับว่าเมื่อคณะกรรมการได้มีการจ่ายค่าสินไหมหรือค่าเสียเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยแล้วนะครับคณะกรรมการก็จะย้อนกลับไปหาเจ้าของรถหรือผู้ขับขี่รถเพื่อจะเรียกเงินที่ได้จ่ายไปแล้วกลับคืนมานะครับแล้วก็มีเงินเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกค่าปรับสำหรับเจ้าของรถที่ไม่ยอมทำประกันภัยด้วยนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะสร้างความมั่นใจว่าผู้ประสบภัยทุกๆคนได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นในภาพก่อนหน้านี้นะครับว่าผู้ประสบภัยที่เป็นผู้ประสบภัยจากรถถึงแม้ว่ารถคันนั้นไม่มีประกันภัยอย่าลืมนะครับว่าทุกๆท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยรถโดยไปใช้สิทธิ์ได้จากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือท่านอาจจะไปใช้สิทธิ์ผ่านบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถก็ได้นะครับเพราะว่าบริษัทแห่งนี้ถูกจัดตั้งโดยกฎหมายและได้รับการมอบหมายจากคปภ.ให้ทำหน้าที่ในการรับคำร้องในกรณีนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเกิดเหตุครั้งใดเรียกใช้บริษัทกลางนะครับ
แม้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถที่ไม่มีพรบแต่ผู้ประสบภัยก็มีสิทธิ์รับค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเช่นกัน เพื่อเยียวยาและรักษาอย่างทันท่วงที สวัสดีครับ